ไปแล้ว เนเน่ไปโรงเรียน เบิ่งถนน อันนี้บ่ทันเละปานใดเด้อพี่น้อง ส่งเนเน่ไปโรงเรียน แม่เพิ่นส่งไป ตาหน่อยไปเฮ็ดงานครับผม ส่งเนเน่ไปโรงเรียนตอนเช้า เมื่อเช้านี้ฝนตก ตกแต่มื้อคืนนี่ล่ะ มันถนนก็เละ ระมัดระวัง ต้องขี่ด้วยความระมัดระวัง ถ้างั้นมันจะลื่น เดี๋ยวมันจะล้มครับ เดี๋ยวเนาะ ถนน เบิ่งถนนพี่น้อง <laughs> พาลูกลงไฮ่นาเด้อ เออ เพิ่นอยากไปโรงเรียน ให้หยุดก็บ่หยุดเด้อเดี๋ยวนี้ มักไปโรงเรียนครับ นี่ ประมาณ 2 กิโล บ้านตาหน่อย ไปโรงเรียนก็ประมาณ 6-7 โลนี่แหละพี่น้อง โรงเรียนอยู่ในเมือง เดี๋ยวบอกแพรวาใส่เสื้อกันฝนให้เนเน่ครับ ฝนตกริน นั่งข้างหน้านำแม่ โอ้ ตรงนี้ลื่นนะนี่ เออ ตรงนี้น่ะลื่น ลื่นมากเลยอะ ต้องระวังตรงนี้ นี่เห็นบ่ เออ ตาย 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 ลื่นมากครับผมตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นหินแดงแหม หินแดงขี้ตมแหม โอ้โห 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 ยายต้องถอดเกิบย่างนะครับ เพราะขี้ตมมันดีดแหม เป็นจั่งใดพี่น้อง สุดยอดบ่ <laughs> สุดยอดบ่ครับ ส่งลูกไปโรงเรียนลำบากนะเนี่ย สู้ๆ กันไปครับผม ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกคอมเมนต์ อ่ะ โอเคครับ บ๊ายบาย นี่ๆ บ๊ายบายแล้ว ตาหน่อยสิไปเฮ็ดงานครับ สวัสดีครับ